สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องช่อผกาคนสกุล Channel ค่ะพี่น้องมาอาตอมให้เพิ่นเบิ่ง
สวัสดีค่ะ
กุ้งบ่เห็นไปใกล้ๆจังเห็น
มื้อนี้ พบกับเมนู
เมนูกุ้ง
กุ้งเผา
ปูเผาอยู่สวนยางค่ะ
อันนี้
ยำปูม้า
ยำปูม้า อ่ะ
โอเคค่ะพี่น้อง
สกุลนั่ง
มา บรรยากาศกองกุ้งนะคะเนาะ
นั่งนี่เด้อ
กวนนั่งลง
บ่เห็นบ่อยากกินอัน
หยัดเข้าไป
บ่ได้โฟกัสเห็นแนวกินปานใดเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เห็น
เอาหยัง
เอาไข่
นะคะ
เอานั่งนั่งนั่งก่อน ไม่เอาให้เอานั่ง
เอาไข่มาให้ไข่
นั่งก่อน
มาพี่น้องมากินน้ำกันเอาตำมาทางพี่
เอาแกะเอา แกะเอานั่งลงเลย
มาแหมาเฮะ
นั่งนี่แหละ
เอาเนี่ยเอา
เออเจ็บขา
ขนมจีน น้อง
เอาผัก
กินอยู่เถียงนาถ้ากันมาเล่นอยู่เถียงอยู่แต่เฮือนไหน เย็นบรรยากาศ นี่นั่งใส่นี่เลยเสียดมัน โอ้
อืม
พี่น้อง เบิ่ง นะ ครับ อืม ครับครับ ลืมเอาจู่มานำ อายุลืมอย่างหัวมันกับมันเถอะได้เนี่ย รวมหัวมัน แต่บรินัด มือ ไม่เห็นทอดแนวกินเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บบ่ พ่อกินอยู่ข้างหลัง ยาคูกินอีกผ้าหนึ่งแม่ออกกินอีกผ้าหนึ่งค่ะแม่คู่กินอยู่ไอ้ยาคู่กินอยู่ใต้เถียงแม่ออกกินอยู่เทิงเถียงเอาหยอก
นั่งลง
ต้น
นี่นี่นี่
กินหน่อยกินหน่อยกินหน่อย
เอากินนี่นี่
ป้าน้องรวมมาแล้ว
มองใส่นี่เด้อ
ครับ
ไปนั่งลง
เพิ่นสิจับ บ้า ม่วนงานล่างพี่น้อง โทษแล้ว ม่วนหนาด่างหายไป ใส่มือเลยพี่น้อง กินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ มันก็บางโมเมนต์เนาะคนเฮาก็เดียว เนาะ ปกติเขาจะได้กุ้งไอ้แม่น้ำนะคะ อันนี้กุ้งแม่น้ำบ่อันที่อัน
มีกล้ามค่ะ
มันบ่มี ต่างจังหวัดเฮา ก็คือถึงอันตอนอยู่ทะเลเด้ทะเลกับอันคลองเตยนะพูดแล้ว นั่งลงโดดนั่งลงตรวจตูนบ่ได้บ่ได้บ่ได้ แล้วเดี๋ยวยายจะเปิดให้เบิ่ง
ปิดเสียงเอา
ใครเนี่ย
ปิดเสียงเอา
คนบัวน่ะล่างเนาะ
เดี๋ยวเราไม่รู้นะ
มื้ออื่นเพิ่นก็ไปโรงเรียนดอก รวมเสียงสวนยาง ข้าวเหนียวบ่ฮ้อนไป
โอ้โห
มันเลย
แกะกินได้วะ
กุ้งนี่จะแกะยากเนาะ บ่คือกุ้งแม่น้ำเด้อ
ไข่อาวุธละ
แกะยากห่อก็ได้ให้เป๊ะ คนเขาเจ้าห่อใส่อันห่อเมี่ยงแม่นเนาะ เฮ็ดห่อเมี่ยงก่อนนะ แจ่ว ป้าพี่น้อง มือสุดยอดเลย ลืม ห่อขนมจีนค่ะ ห่อขนมจีนกับผักจ้ะ จังนะ คำตาสวด เอา น้องเลย ที่ได้บ่เนี่ย จับไปถนัดข่อย บ่เห็นฮอดแนวกินเนาะ นั่งพับอันลงนะ
เดี๋ยว
บ่เห็นฮอดแนวกิน มือบ่ถนัดซะละ ปกติใช้มือเนี่ย ยำมะ
เอาดิ ว้า วางยัดกุ้งไอ้ จะเฟือกแกะยาก
แกะยากที่
อืม
กล้วยแกะ ดูก็ถึงกล้วย
ข่อยบ่มักเลยกุ้งใหญ่กว่า มันบ่คัก มันบ่คัก
โอ้ย เสียงเยอะ
แซ่บทุก
หัวมันให้มันให้ได้สุกกินหัวมันบ่ได้
อืม
หัวมัน อืม อืม เอา
กำ เปลือกมัน
คำใหญ่ๆ จังแซ่บ คำใหญ่ๆ มาพร้อมกับคำมุมมาม คำเดียวกันพี่น้อง ครับ โอ้ย แกะยากนะเนี่ย
กินมันโลดตอน แกะยาก
เคี่ยวไปเลย แกะยาก
โอ้ แกะยากเลย คนบ่มีเลย
ชั่วคุณ แนวกินเที่ยงที่ข่อยแล้วเนี่ย เงียบดีขนาดพี่น้องอยู่ทุ่งอยู่ท่า ได้ยินเสียงรถเสียงเรือ
พันกินแต่ไข่เลย
ผมนอนก็
อือหือ
ลืมได้ตรงไหนเนาะที่สุดไม่ได้ค่อยขับเลยท่านผู้ชมนะ
มาสีถามอยู่ลืม
พอติดนิสัยใส่ ต้องมีตลอดเพื่อนในกระเป๋าวันนี้บ่มีเลย แซ่บขนาดพักกันมาก
ก็ย่อหรือมันก็หู
กรอบเลย น้อยนกง่างถึง แซ่บ
ไอ้พักผ่อนจะไงไอ้
อร่อย
พักผ่อนใบมึงเลยเร็ว
เอาพักให้เขาอีหกนะ
ให้ผลเร็ว
เอาพวก ยำปู แกะยากเคี่ยวทั้งกาบพร้อมพี่น้อง มันกินแซ่บเลยหรอ ก็จำบ่กินผักเด้อ ว่าสู่โชคคุณได้จำ
ที่มันจะได้สูงสุด ทำบอก
โชคคุณถามกินผักก็เด้อ เอาบ่มาเอา
เรือบอกกุ้งไง
เจ้าคุณเอาผักปะ
บ่ครับ
เจ้าคุณเอาผักปะ นาน
มากินอยู่
มันสายหัวเอาผักปะ
บ้ามันถามกินอะไรอยู่นะนับเปีย
อืม กินผักอย่างให้มือนะ
ผักไอ้กันจอง
ผักกันจองยังกินต้ม
อันใด
นั่นนะ
ผักพายผักพาย
เออผักพาย
อันใด
โชคคุณได้กินผักพายถามกินนะ
อันใดผักปะแบบเดียวปะ
ที่ไปซื้อข้างในใจมือนะ มือข้ามมือซื้อ
แซ่บปะ มึงเป้ซื้อส้มตำนั่นมาก็แซ่บด้วยมั้ย
อืม
ซื้อน้ำไผ่
ไม่ซื้อ
บ่ โคกเขาได้
ทะเล60
บ่
ปลาทะเล
มึงโค่นบ่เลย
อืม
ไปกินกระดองปูม้าอีกแล้ว
มันก็เอาเลย
คือปลาทะเล
นะ
เอา
ขวัญให้อีกโอ้ thank you
สด
มาไอ้นั่งลงนั่งลงมาใกล้ด้วย
มาเบิ่ง
จะให้ท่าน
อย่างนี้อย่างนี้
โอเคเดี๋ยว วัด
นั่งลงน่ะนั่งลง
เจ้าหน่อยละนอน
เราเข้มมา นี่เข้มไม่เจ้า นี่คือเข้มไหน
อ๋อเป็นยังไง
จำมาเข้มมันไหน เราปันพี่น้องฟังว่าแซ่บอยู่แซ่บแซ่บอยู่
เดี๋ยว
ปากใครปากมันเนาะพี่น้องเนาะรสชาติมันคือกันนะลิ้นไปลิ้นมัน
ไม่รู้จะเตือนกูพ่อไว้ มันใส่เลย
พากันได้กินหยังเขา เที่ยงเขาแรงเขาง่ายเนาะพี่น้องเนาะเขาเที่ยง แกะยากเหรอ ห่อ เมื่อไหร่ซื้อห่อปลาเผากินผมได้กินดุนละ
เพราะเขาทำ
ฮะ
พักต้นกันครับ
เอาพัก
โอ้ แซ่บป่ะ
บุญตา
ปกติเจ้าคือบ่นะอันนั้นผักปานใด
อืม
ปกติพ่อเพิ่นบ่นะกินผักเด้เลยบ่ได้แบ่งให้เรา
ระบบกินเลย
เราบ่มักผักอันนี้ผักแซ่บบ่
อืม
คมปะพ่อ
ค่อยมักผักอันนี้มันกรอบเดียว
โอ้โห
คมปะ
สวนยางอันฝนก็ตกพอยพวกได้กรีดบ่ท่าพุ่นแล้วติ
เด้อ
ผมได้กรีดยางสองคืนได้เนาะบ่เขาปีบ่ได้มากรีดสองมื้อแล้ว
เอามาลอง
ฝนตกพี่น้อง ฝนสิแจ้งก็บ่ได้มาแต่ปกติเพิ่นสิพากันมากรีดไอ้
กดกิน
ตีสามครึ่งบ่
อืม
เมื่อคืนนี่ก็ขอนสิแจ้งจ้ะมันตก
มันตกเมื่อคืนเลยเมื่อคืน
นั่นบ่มาขอนสิแจ้งไว้
เมื่อคืน
4 ทุ่ม 5 ทุ่ม
อืม
4 5 ทุ่มจบ
แล้วกันยาวเลยเนาะ
ได้ยินเสียงฝน
ยาวเลย
กินยา ข่อยไปหาหมอมาเนี่ยข่อยมักเป็นวินเป็นเวียนข่อยเป็นนอนจมอยู่ ลุกมาได้ช่วงสิเที่ยง
ตอนแรก สิพาอีเด็กไปด้านกลาง อย่ามันหรอก
ฉีดยาบำรุง ข่อยไปฉีดยาบำรุงแล้วก็ขอยามาให้กิน รถเป็นสลึมสลือ ตื่นมากะอันหนึ่งข้าวหนึ่งอย่างไว้แล้วให้ลูกหากินรถจะกินอย่างไรเกลือแมวเกลือหมา เกลือแมวเกลือหมาแล้วก็แล้วนะ กินถูกก็เรามานอนเด็ดเล่น ไม่ได้อาบน้ำโอ้ยนอนพักละมากินยาตอนเช้าอยู่เล็บเป็นกลุ่มยากลุ่มเองเป็นแบบบ่ซื่นบ่ส่วงนะ นอนไปรับเป็นเดือนเพราะว่า หมาเห่าก็ตื่นเลย เมื่อเร็ว
กินไข่
หมาเจ้าของแห่ง เห่าเสียงดังเห่ากล้องมันอีต่างมันหมาอ้วนนะ พากันลุกมาได้ก็
เอาไว้เปะ
พาออกมานาได้ส่วนลูกออกมาหลินนา
เอา
โอเคเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะขอบคุณสำหรับคอมเมนต์พี่น้องพร้อมคือกันค่ะขอบคุณหลายๆคอมเมนต์ตอบซ่าตอบหยังกะขอโทษหลายด้วยค่ะว่างเดี๋ยวกลับไปตอบแล้วก็ไปเอ็น ทักทายหมู่คือกันค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะบ่มีหยังสิเว้านะคะเนาะ บ๊ายบายแล้วพบกันใหม่เด้อค่ะเด้อ